ผม ครับ
ราคาหนึ่งพันบาทค่ะ
บุรีรัมย์ครับเนาะเดี๋ยวซิมาทอดกินนะครับ อ่า อืม อู้นี่หน่อใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย เอา นี่ครับได้สองถุงพายครับ สองถุงพายนะพี่น้องแล้วก็ ถุงนี้ครับ แบ่งมาจากขึ้นเขาครับประมาณ ขึ้นเขาประมาณโลหนึ่งได้ครับพี่น้อง ตอนนี้เรายังไม่มีโอกาสได้กินนะครับแต่ว่าจะขอซื้อกลับบ้านนะครับไปฝากครอบครัวนะครับ อันนี้เป็นหมูกับไก่นะครับรวมกันนะครับผมชุดหนึ่งราคาหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับนี่ได้ลูกชิ้นด้วยนะครับ โอเคครับผมครับ
ราคาหนึ่งพันบาทค่ะ
ครับนี่ได้มาฝากครอบครัวแล้วครับเดี๋ยวไปชิมดู นะครับ
ตังทอนเก้าร้อยบาทขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับนี่บรรยากาศนะครับผมไม่มีโอกาสได้ยืนกินครับเดี๋ยวรีบไปทำงาน สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ครับมาเบิ้งครับลูกชิ้น ยืนกินครับพี่น้องอันนี้ซื้อมาจาก สดๆนะครับมาจาก อ่าบุรีรัมย์นะครับผม ซื้อสดมาจากบุรีรัมย์นะครับเนาะเดี๋ยวซื้อมาทอดกินนะครับ ทอดเดี๋ยวเอาไปกินให้ปลานะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปกินหาเห็ดนะครับหาหน่อไม้นะครับอันดับแรกนะครับอันดับแรกนี่ใส่เกลือลงไปก่อนครับพี่น้องใส่เกลือเพื่อจะ บ่ให้มันติดกระทะนะครับเนาะสูตรโบราณเก่านะครับผู้เฒ่าก็เคยเฮ็ดนะครับ น้ำมันเริ่มเดือดแล้ว อ่าอันนี้ก็เริ่มสุกแล้วพี่น้อง เริ่มสุกแล้วครับ ได้ที่แล้วเนาะเริ่มฟูแล้ว เดี๋ยวสิตักออกพี่น้อง อืมเริ่มสุกแล้วครับ อืมโอ้ ลูกใหญ่กว่าเก่าครับพี่น้องฟูขึ้นครับ อ่าอ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะต่อไปเราก็อาจเอาใส่กล่องพี่น้องไปกินอยู่ในป่าพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ไปสิไป เข้าป่าหาเห็ดหาหน่อไม้ครับห่อลูกชิ้นยืนกินไปกินนั่นครับพี่น้อง อ่ะสูตรของ อ่าบุรีรัมย์นะครับผม ไปปิดไว้ ไปพอกันในป่าครับ มาพี่น้องครับตอนนี้เดินทางได้ มาฮอดป่าแล้วครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันนะครับผมพี่น้องบ่าวโจอีสานออนซอนสิพาไปเบิ่งเห็ด เบิ่งหน่อไม้เบิ่งของในป่าครับพออีหยังก็เอามากินเบิดนะครับพี่น้องมื้อนี้ เนาะไปไปลุ้นนำกันครับว่าสิได้ออนซอนบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ ไปครับสวัสดีครับพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้บ่าวโจอีสานออนซอนนะครับมาฮอดป่าแล้วพี่น้องเนาะ มากับลูกชายนะครับเด้อ ไปเอาไปลุ้นนำกันนะครับมื้อนี้เฮาสิเอาหน่อไม้หรือสิเอาเห็ด เอาหยังดี เอายังดี
เอาเอาหน่อไม้กับเห็ด
หน่อไม้กับเห็ดไปวันนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วครับพี่น้องถุงไผ่ ไปครับผมไปดูน้ำกันครับผม ไป มาครับพี่น้องมือนี้ครับลูกชิ้นยืนกินครับทอดมาสดๆร้อนๆครับผมก่อนสิเข้าป่านะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขามายืนกินก่อนจังหน่อยครับ นะให้มันสมกับที่ซื้อมา จากบุรีรัมย์นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่น้ำจิ้มก่อน ถือไว้ถือไว้ นะครับพี่น้อง ชิมกินก่อนเนาะ ใส่น้ำจิ้มเลยเนาะ
หมดเลย
ใส่ไปเลยโอ้ยไม่ต้องใส่เบิดดอก น้ำจิ้มสูตรเด็ดด้วยกันนะพี่น้องเด้อ ลูกชิ้นยืนกินยืนกินนะครับผมอ่าของป้านกลูกชิ้นยืนกินนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าแรกต้นตำรับนะครับน้ำพริกสูตรเด็ด นี่ครับผมเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ครับโปรโมทได้พร้อมนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะทางรถไฟนะครับเนาะป้านกเนาะ อ่ะปิดไว้ครับซ้ำนี้ก่อน อ่ะมาซิมเบิ้งครับพี่น้องมา กินน้ำกันครับ หันมาทางนี้ อ่า มันจะเสียเพื่อเข้าบาบ่ โชว์โชว์โชว์ อืม อืม แซ่บตัวพี่น้อง แซ่บปะ อืม บ่เผ็ดบ่เผ็ด ยังเผ็ดบ่เอา
เผ็ดจัง
แซ่บแห้งบ่ แซ่บแห้งลูกไส้ เอาเอามา ห้ามนั่งกินนะให้ยืนกินโอเคไหม อืมไม่เอา มันเป็นลูกชิ้นยืนกินเนาะต้องยืนกินเนาะ ตามกระแสตามกระแสครับ สองห่อสองลูกเลย อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใดสนใจติดต่อมานะครับ เดี๋ยวไปซื้ออยู่ถึงร้านเลยครับพี่น้อง อืมแซ่บปะ อันนี้แซ่บ สีแดงกับสีขาว
สีขาว
สีขาวบอกอืมแซ่บ อืมแซ่บปะ ไปกินน้ำมือมือ
อืม
อืม อ่ะพี่น้องอ่ะ ลงมาจะกินน้ำมือเนาะพี่น้องเนาะ ของแซ่บครับรสชาติใช้ได้ครับผม โอเคครับไปขอปลาต่อครับ ไป ไปครับพี่น้องไปไปดูน้ำกันครับพี่น้องว่าสิคือบ่มื้อนี้ เข้าป่าธรรมชาติหาเห็ดหาหน่อไม้นะครับเนาะ มันหยุดพักผ่อนครับแต่ว่าเฮาก็มาหาอยู่หากินครับ ช่วงเห็ดออกช่วงนี้ครับต้อง พลาดบ่ได้ครับพี่น้อง บางเทื่อป้ากับมาแบบบ่พอครับแต่ว่าบางเทื่อกับพ่อก็ โชคดีไปครับมันมันครับแล้วแต่ครับเห็ดไปเห็ดมันนะพี่น้องอยู่ในป่าเนาะ บางคนยางเบิดมือกับบ่มีกับบ่ได้ก็มีครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวไปดูน้ำกันครับ ใส่หน่อไม้แล้วบ่ใส่
อะไรหาหน่อเจอหน่อไม้แล้ว
อ่ะ อ่ะดึงมาหักไปเลย ปึ๊บ อู้นี่หน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ยใส่ โอ้ไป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 หาต่อครับ เป็นยังไง เห็นเห็ดบ่
อืมเรื่องพักเต้ามีแห้งก่อน
ไปเรามีแห้งเนาะกินน้ำ เมื่อยบ่เมื่อยบ่
อืม
เมื่อยบ่ อ่านั่งก่อนนั่งปิด
โรงเรียนก่อน
เรียนตากแดดอยู่บ้านครับกับหมู่กับพวกเรียนในเบิดมือครับพี่น้อง ลูกไส้ ทนแดดทนฝน มื้อนี้พาเขาป่ามาหาเห็ดหาหน่อไม้เนาะจาก อยู่บ้านกัน เรียนตากแดดซื่อๆเขาป่าหาเห็ดกับมักคือกันครับ อ่ะกินแล้วย่างต่อ ให้มันได้หน่อไม้เต็มถุงพายเด้อมื้อนี้เด้อ โอเคบ่ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดดาบมีดก่อนครับ อันนี้ได้มีดมาใหม่นะพี่น้องเนาะ เป็นมีดนะครับผมมีดตอกนะครับผมไว้สำหรับจิ้มเห็ดนะครับ เดี๋ยวสิใส่ด้ามมีดให้จักหน่อยครับนี่ครับ ครับใส่ด้ามเรียบร้อยครับพี่น้องตอกจักหน่อยเนาะ นี่ครับ เพิ่ม เพิ่มด้ามเพิ่มความยาวจักหน่อยครับจะได้จับง่ายๆครับพี่น้อง เดี๋ยวปลายมันนี่ เดี๋ยวไปตัดอยู่บ้านครับอันนี้ใส่พ่อได้ ถือดีๆก่อนครับพี่น้องเป็นมีด มีดตอกเนาะเอามาเสริมเหล็กครับผมเชื่อมต่อใส่แล้วก็ เสริมด้ามจักหน่อยจะได้จับง่ายๆครับ เอาไว้สำหรับจิ้มเห็ดปวกโดยเฉพาะเลยพี่น้องเลย ปีนี้ครับความหวังครับอยู่กับมีดเหลี่ยมนี้ครับผม ไปพี่น้อง โอ้ งามนะพี่น้อง มาพี่น้องมา ได้แล้วครับพี่น้องมา มาเบิ้งครับ ขึ้นมาได้พอหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ยอดครับ มียอดยอดยาวแล้วนะพี่น้องนะ หักกันเลยครับ ยอดยาวเลยพี่น้อง ยอดหนึ่งครับข้างในครับ ยอดหนึ่งครับ หาก็เลยครับพี่น้องมันหนอดเงา เห็นไหมครับหน่อไม้ด่างครับพี่น้อง หน่อไม้ด่างพี่น้องเอ้ย สนใจป่ะครับสนใจป่ะหน่อไม้ด่าง ไปเลยพี่น้อง เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ เมื่อยครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับผลงานมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ตอนแรกตั้งใจว่าสิ ได้เห็ดครับมันบ่ได้ครับแต่ว่ามันได้หน่อไม้ครับพี่น้อง คือเรื่องเขาครับพี่น้องเป็นหน่อไม้ใหญ่นะพี่น้องเนาะ โอ้ขึ้นหน่อไม้อย่างหน่อไม้มีขนน้ำครับเป็นหน่อไม้ปลาครับอยู่เรื่องเขา นี่ครับได้สองถุงผ้าครับ สองถุงผ้านะพี่น้องแล้วก็ ถุงนี้ครับ แบ่งมาจากขึ้นเขาครับประมาณ ขึ้นเขาประมาณโลหนึ่งได้ครับพี่น้อง แล้วก็มันเหลือครับก็เลยใส่กระตาครับผมครับถ้าเกิดว่ามีถุงก็สิใส่ถุงไม่อีกครับพี่น้อง บ่ไหวเอามาบ่ไหวครับมันไหล ดูดูเซ็ตเนี่ยเอาบ้างก่อน อ่ะให้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับเราโจกอีสานออนซอน เข้าป่าหาเห็ดบ่ได้เห็ดนะครับได้ก็ได้หน่อไม้ ไปเห็ดหน่อไม้สมนะพี่น้องเนาะ กำลังเสียบเลยครับนี่ครับ เห็ดหน่อไม้สมไปแต่กินครับกินในเบิดปีเบิดศาสตร์นะพี่น้อง โอเค เมื่อยครับพี่น้อง โอ้โหสิบอกอีหยังคือเก่าเด้อครับเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์นะครับพี่น้องเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ โอเคป่ะ เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค ไป เมื่อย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 